เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TB7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนั้นที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้เนาะผมก็น่าจะกลับมา stream แล้วนะครับผมนะก็มา stream กันแล้วนะครับผมก็ใครที่คิดถึงกันนะครับผมนะก็สามารถมารับชมกันได้เนาะก็มากันเยอะๆนะครับผมนะขอคนดูแค่100คน100ไลค์ผมก็ดีใจแล้วเนาะแล้วก็ผมขอกำลังใจหน่อยนะครับผมนะคลิปนี้ขอแค่300ไลค์ก็ดีใจแล้วนะครับผมเนาะโอเควันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับผมมาบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่บางคนนะครับค่อนข้างที่จะรอคอยและถามกันเยอะมากๆนะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรมนี้เนาะก็ผมมองว่าน่าจะมาแน่นอน 100% แล้วนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็คือเพื่อนๆจำการ collab ได้หรือเปล่านะครับจำได้หรือเปล่า ก็การ collab นะครับผมจะมีการอยู่3ครั้งเนาะก็มี skin ของ Sword Art Online นะครับ1ครั้งเนาะแล้วก็มี skin ของอุลตร้าแมนและสุดท้ายนะครับเป็น skin ของบีดใช่ไหมทุกคนและ skin ของSword Art Online เขามีการ collab เอากลับมาครั้งที่2นะครับผมนะก็คือครั้งที่ผ่านมาแล้วก็เขาบอกประกาศแล้วเนาะว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมนะก็คืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะก็คือ skin ของอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้เนาะมีข่าวออกมาแล้วนะครับผมมองว่าจะกลับมาแน่นอนนะครับสำหรับ skin อุลตร้าแมนตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น skin แจกฟรีด้วยนะครับผมนะเพราะว่าจะมี skin ของ Florentino อุลตร้าแมนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับหรือว่าใครที่แบบพลาดครั้งที่แล้วไปครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าต้องเอาให้ได้แล้วนะครับผมนะเขาได้อัปเดตมาแล้วเนาะก็คือนี่นะครับผมนะ news เนาะเป็นข่าวด่วนจากสำนักข่าว ROV นั่นเองนะครับรายงานสดนะครับขณะนี้พบสัตว์ประหลาดกำลังออกอาละวาดนะครับสร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนในไปทั่วเมืองนะครับผมแล้วก็มีขณะนี้นะครับมีชายปริศนา2คนนะกำลังวิ่งเข้าไปที่เกิดเหตุนะครับและตรงนี้นะครับนะเป็นอะไรนะเป็นแล้วตรงนี้นะครับในรูปเนาะเป็นเรียวมะแล้วก็ฟอเรนติโนนั่นเองนะครับผมนะก็คือเรียวมะเนี่ยจะเป็น skin แล้วก็ฟอเรนติโนเนี่ยจะเป็น skin ที่เอามา collab นั่นเองนะครับผมนะผมบอกเลยว่า GM โพสต์มาแบบนี้เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วเองนะครับผมนะแล้วก็ประจวบเหมาะกับตรงนี้นะครับผมนะในเพจของ King of Ball นะก็คือเป็นเพจเกี่ยวกับของเซิร์ฟนอกเขาจะลงโพสต์ skin ใหม่ๆเร็วๆแล้วเขาก็เนี่ยเขาโพสต์ไว้เนาะเมื่อ11นาทีที่แล้วเนาะก็คืออุลตร้าแมนจะกลับมาในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็นเดือนหน้านั่นเองนะครับอุลตร้าแมนจะกลับมาแน่นอนนะครับผมนะก็บอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้นะครับหรือว่าใครที่ยังแบบยังไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยผมมองว่าต้องรีบจัดแล้วนะครับผมนะผมมองว่าน่าจะอัปเดตเข้ามา 100% แล้วเนาะส่วน skin นะครับผมนะก็จะเป็นตามนี้เลยเนาะก็ผมยังไม่มีเรียวมะด้วยนะครับและส่วนตัว ชอบเล่นเรียวมะด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมว่าน่าจะจัดด้วยแหละทุกคนนี่ตรงนี้นะครับผมนะเป็น skin ของเรียวมะอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมโหแปลงร่างโคตรเท่ทุกคนสำหรับ skin ตัวนี้นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์ข้างในบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดๆนะครับผมนี่เป็น skin อุลตร้าแมนตัวนี้นะครับนี่เป็นของเรียวมะนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมนะจะเป็นของ Florentino เนาะแต่ Florentino เนี่ยผมมีแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าใครที่ยังไม่มีบอกเลยว่าห้ามพลาดนะเพราะเอฟเฟกต์อะไรข้างในเนี่ยก็โคตรเท่โคตรจะเท่เลยนะครับแล้วก็เป็น skin ระดับโคตร rare ด้วยนะครับผมนะผมมองว่าการเอากลับมาครั้งเนี้ยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันเนาะเหมือนSword Art Online เนาะก็มีการเอากลับมา 2 ครั้งอุลตร้าแมนเคยมีครั้งที่แล้วมาแล้วและครั้งนี้จะกลับมาผมมองว่าน่าจะกลับมาอีกแค่ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับ skin อุลตร้าแมนตรงนี้เนาะอันนี้ก็น่าจะกลับมาแน่นอน 100% นั่นเองนะครับนะสำหรับตรงนี้แต่ว่ากิจกรรมเนาะไม่รู้ว่าจะมาแบบเป็นแลกโค้ดเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่าเนาะที่แบบเป็นชิ้นส่วนนะทุกคน แบบเป็นชิ้นส่วนนะทุกคนผมก็น่าจะขายทิ้งไปหมดแล้วนะครับผมนะเพราะผมคิดว่ามันยังไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับตอนนั้นนะก็เนี่ยจะมีส่วนหัวส่วนมีดส่วนดาบปอกดาบอะไรประมาณเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นแลกโค้ดอีกหรือเปล่านะครับน่าจะคล้ายกิจกรรมเดิมหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นกิจกรรมใหม่เนาะเพราะว่า Sword Art Online นะครับผมนะเขาก็เป็นเปลี่ยนเป็นกิจกรรมใหม่เหมือนกันอาจจะยากขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่านะแต่ผมมองว่าแลกโค้ดเนี่ยก็ยากที่สุดแล้วนะครับเกี่ยวกับการรับ skin นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าส่วนหัวมันไม่ได้ใช้แค่1อันเราได้เลยมันน่าจะใช้ถึง 5-6 อันเลยนะครับคือแบบมีทั้งหมด5ส่วนทุกคนคือแบบบางคนก็ที่ยังไม่ได้นะครับผมมาบอกเลยว่ากลับมาครั้งนี้ก็ต้องรีบแล้วนะครับตอนเนี้ยเขาบอกว่าจะมาในเดือนกรกฎาคมใช่ไหมทุกคนก็ขาดอีกแค่ประมาณ 3-4 วันนะครับผมนะก็จะถึงเดือนกรกฎาคมแล้วไม่รู้ว่าจะมาในวันที่1เลยหรือเปล่าแต่ผมมองว่าน่าจะเร็วๆนี้เนาะเพราะว่าทางเซิร์ฟนอกนะครับผมนะเขาได้โพสต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เซิร์ฟไทยเพิ่งโพสต์มาเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วผมมองว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมนะสำหรับถ้าเกิดกิจกรรมมันเข้าแล้วเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเลยนะครับดูหน้า Sword Art Online ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยทุกคนการ collab อันอุลตร้าแมนนะครับจะกลับมาอีกแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าเกิดมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็จะมาอัปเดตกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับที่แบบบางคนสงสัยกันนะว่าพี่ทำไมแบบมันยังไม่ได้นะครับผมนะส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะสำหรับสุดผิวตรงนี้เนาะก็ใครที่ได้แล้วคือแบบมีคนได้เยอะมากๆเลยเนาะแต่ว่าผมยังไม่ได้ทุกคนก็แบบค่อนข้างที่จะงงมากๆเหมือนกันนะครับผมนะก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมนะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมทุกคนโค้งสุดท้ายก่อนจบซีซั่นที่18นะครับลง rank รับไอเทมลุ้นรับฮีโร่ถาวรนั่นเองนะครับผมบอกแล้วว่ามันมาจริงๆนั่นเองนะครับแต่ว่ามาตอนจบ rank ด้วยนะทุกคนแปลกเหมือนกันนะครับปกติมันจะมาตอน rank ใช่ไหมก็เหมือนกับลง rank แล้วรับป่ะทุกคนเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมนะคือแบบจบแมตช์ปุ๊บถ้าเกิดชนะมันจะได้กล่องป่ะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่ลง rank ช่วงนี้นะครับผมนะก็จะได้เป็นพวกกล่องมาเนาะเพื่อเอาไปลุ้นรับฮีโร่นะครับจะมีอยู่3ตัวนะก็คือตรงนี้นั่นเองครับซูก้าลอเลี้ยวและเตี่ยวเซียนนั่นเองนะครับผมนะก็ต้องรออัปเดตกันนะครับผมนะใครที่ได้แล้วเปิดยังไงก็คอมเมนต์ได้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะก็คือตามตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ เล่นเก็บแต้มประจำแบบสัปดาห์นะทุกคนผมก็ได้กล่องนี้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วยังไม่ได้ skin เลยนะครับผมนะในเนี้ยมันจะมี skin ของกระต่ายเนาะก็คือเป็น skin White Rabbit เนาะแล้วก็ skin ของซานินั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็น skin limited ทั้งคู่นะเนาะแต่ว่ากระต่ายน่าจะเป็นพรีเมียมหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับผมนะก็ส่วนตัวยังไม่ได้อีกแล้วนะครับผมนะนี่เป็นพรีเมียมจริงๆด้วยนะครับเป็น skin กระต่ายตัวดีเนาะก็เหมือนจะเป็น skin ที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วนะครับผมนะเพราะว่าสลิมไม่ค่อยมี skin เข้ามาเลยนะครับผมนะทั้งที่ตัวก็ค่อนข้างที่จะโกงนะสำหรับ late game นั่นเองนะครับแล้วก็ skin ของซานิสนะครับผมนะน่าจะเป็น skin ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะ skin ตัวไหนวะนี่เป็น skin ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เหมือนเป็น skin ร่างแรกแหละแต่ว่าเขาเอาแบบเขา remodel ไงทุกคนก็เลยเปลี่ยนมาเป็น skin ระดับ limited แทนนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็น skin ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะใครที่ได้แล้วหรือยังไงก็คอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ส่วนต่อมานะครับผมนะก็คือเป็นร้านค้าพเนจรใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็จะมี skin ตามนี้นั่นเองนะครับเป็นเหล่า DC นั่นเองนะครับผมนะก็มีทั้งฮีโร่และ skin นั่นเองนะครับผมนะก็รับ1 skin หรือว่า1ฮีโร่เนาะในการันตี100คูปองนั่นเองนะครับผมขออนุญาตไม่สุ่มแล้วกันนะครับผมนะผมมองว่าผมน่าจะมีตัวครบหมดแล้วหรือเปล่านะครับขออนุญาตที่จะไม่สุ่มแล้วกันนะครับถ้าเกิดสมมติผมสุ่มไปแล้วแบบได้ฮีโร่มาผมจะเกลือมากๆนะครับเพราะผมมีฮีโร่หมดแล้วนะถ้าเกิดสมมติว่ามันแบบมีครบหมดแล้วก็จะสามารถเป็นคัมภีร์ได้เนาะใน15ชิ้นนั่นเองนะครับผมนะก็100การันตีนะครับผมนะ1ตัวนะไม่รู้ว่าจะเป็นฮีโร่หรือว่าเป็น skin นั่นเองนะครับใครอยากเล่นใครอยากสุ่มก็สามารถที่จะมาลองสุ่มกันได้นั่นเองนะครับส่วนลอตเตอรี่นะครับก็ใกล้ที่จะเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะครับก็ขาดอีกแค่3วันไม่รู้ว่าต่อไปนะครับจะเป็นฮีโร่ skin ตัวไหนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้เนาะก็น่าจะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วก็มาพูดถึงการกลับมาของ skin Ultraman นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าใครที่รออยู่หรือว่าใครที่พลาดไปนะครับผมนะบอกเลยกลับมาครั้งนี้ห้ามพลาดนะครับผมนะน่าจะเป็นการกลับมาครั้งสุดท้ายแล้วด้วยนะครับผมเนาะโอเคถ้าเกิดกิจกรรมมันเข้าแล้วหรือยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้เนาะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกัน2ราคานะครับผมก็คือ1นะครับผมนะราคา35 บาทนะครับผมเราจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่งคนอยู่นานก็ยิ่งแบบไปแรงสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ150 บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมได้เล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสที่ผมโพสไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน